พันธะ Glycoside หรือ glycosidic bond นั้นเป็นพันธะระหว่างน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวกับน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว หรือถ้าจะพูดให้อินเทรนด์หน่อยก็คือพันธะระหว่างโมโนแซคคาไรด์กับโมโนแซคคาไรด์นั่นเอง ซึ่งการเชื่อมกันของโมโนแซคคาไรด์2ตัวนั้น จะเชื่อมกันด้วย oxygen bridge หรือสะพานออกซิเจนนั่นแหละ ซึ่งไอ้สะพานออกซิเจนนี้ มันก็เขียนได้หลายแบบอีกด้วย อาจจะเป็นแบบนี้ หรือแบบนี้ก็ได้ เป็นไปได้หมด แล้วแต่ละแบบก็มีชื่อพันธะที่แตกต่างกันอีก มันยุ่งก็ตรงนี้ แต่เราจะยังไม่อธิบายก่อน เพราะเราอธิบายไม่ถูก ฮ่า ไม่ใช่ไม่ใช่ เพราะเราจะอธิบายหลักการ การต่อของพันธะ Glycoside โดยไม่ว่าจะเป็นพันธะ Glycoside แบบไหน ก็มีหลักการเดียวกันคือ จะเอา OH ที่ C มาต่อกับ OH ที่ C อีกตัวหนึ่ง และสลัดน้ำออกมา1ตัว
คราวนี้แหละเรามาดูกันว่า การแบ่งของพันธะ Glycoside นั้นแบ่งออกเป็นกี่แบบ และแบ่งตามเกณฑ์อะไร การแบ่งของพันธะ Glycoside นั้น เราจะแบ่งตามตำแหน่งของ OH ที่ C1 โดยจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือ 1. Alpha glycosidic bond และ 2. Beta glycosidic bond เรามาดูประเภทแรกกันก่อนเลยนะ คือ alpha glycosidic bond เราจะทราบได้อย่างไรว่า disaccharide นั้นเป็น alpha glycosidic bond ง่ายๆเลยก็คือ ให้สังเกตจาก OH ที่ C ตำแหน่งหนึ่งของโมโนแซคคาไรด์ตัวแรกที่นำไปต่อกับอีกตัวหนึ่ง โดยให้สมมุติว่า C ตำแหน่งนี้ยังมี OH อยู่ ถ้า OH ที่ C ตำแหน่งหนึ่งนี้ชี้ลง แสดงว่าเป็นแบบ alpha glycosidic bond ทีนี้ลองไปดูแบบ beta glycosidic bond กัน เราจะทราบได้อย่างไรว่าเป็นแบบ beta glycosidic bond เราก็ใช้วิธีการสังเกตแบบเดิม โดยให้สังเกตจาก OH ที่ C ตำแหน่งหนึ่งของโมโนแซคคาไรด์ตัวแรกที่นำไปต่อกับอีกตัวหนึ่ง และสมมุติว่า C ตำแหน่งนั้นยังมี OH อยู่เหมือนเดิม ถ้า OH ที่ C ตำแหน่งหนึ่งนี้ชี้ขึ้น แสดงว่าเป็นแบบ beta glycosidic bond